เมื่อนี้เตรียมวัตถุดิบต้มไก่บ้านค่ะใบหม่อนอ่อนๆได้นี่ค่ะ แล้วก็พวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะไปเก็บมาในสวนแล้วก็มีใบมะขามอ่อนนะคะ เข้ากันคักค่ะแซ่บ อันนี้ ล่อล่อค่ะน้ำเดือดเดี๋ยวลงไปต้มนี่ค่ะ ครบแล้วเดี๋ยวไปเมืองได้อค่ะต้มออกมาจะเป็นยังไง แซ่บนัวถ้าใส่ใบอันนี้สุดยอด
พ่อ
หนูรักพ่อตอนนี้สองพ่อลูกอะ ต้มน้ำซอยกันอยู่ค่ะ ทานถือไฟ
เฮ้ยร้อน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 
เปียกๆน้ำเดือดน้ำเดือดไปเปิดฝาหมอยแม่มึงดิ
บอยยังเดือด
บ่ท่านให้เดือด ไหนแม่มึงดิ เอ้ยไก่เดือดแล้วคนสวยแม่เฮ็ดซอยซอยแม่เฮ็ดกับข้าวเมื่อนี้
พ่อท
ทำอะไร
ำไหน ต้มน้ำอยู่
แล้วไปพ่อต้มน้ำอยู่ต้มไก่อะคะ
ไม่ได้ต้มต้มแล้วต้มไก่
โอ้ยโอ้ยร้อนไหมลูก ต้มไก่บ้านนะค่ะ นี่มีสาวน้อย ช่วยป๊าป๊ากับหม่าม้า ไปนำทั้งใบบักขามนะย่านใบบักขามมัน บ่สมบ่สะใจ นะคะย่อนลงไป น้ำบกรอบนี่ก็สิใส่ใบบักขามกับใบหม่อนเลยค่ะ นี่ อร่อยไหม อืมเปื่อยคักละค่ะน้ำบกสองรอบแล้ว
อยู่แล้ว แง่
อ่ะ ใบหม่อนลงไปเลย
มันเที่ยงแล้วเนาะ
ใบบักขามอ่อนใบบักกูดค่ะใส่ลงไป
เอาไปเอาเสียงลงหน่อยเอาใครเอาเสียงขึ้นมาเร่งขึ้นเอาเองแล้วเหรอ
นี่ก็ นี่ค่ะ
หืม
แซ่บ
ทำไมโทรทัศน์มันเร่งขึ้นเอาเองวะ
ๆนี่ สุดละค่ะเนี่ยเปื่อยแล้ว โอ้ สุดยอดอีหลีเด้อค่ะต้มใส่ใบหม่อนกับใบบักขามเนี่ยเพิ่นแซ่บแห้งค่ะจ้ะ ต้มส้มเนาะ อยู่ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมงค่ะให้มันเปื่อยๆเด็กหน่อยจังกินได้ง่าย ไก่สองตัวเด้นี่ค่ะ พ่อเพิ่นก็สิแกงเขียวหวานไก่บ้านต่อแม่ก็สิเอาไว้ทาน ออมแกงใส่หน่อไม้ส้มน้ำค่ะไก่ทั้งหมดแปดตัว มาเขามากัดมาขึ้นเนี่ย เป็นไงค่ะโอ้ ยั่วไหมคะ มากินน้ำกันเด้อค่ะ เดี๋ยวรอให้ใบหม่อนเพิ่นละค่ะ มามาค่ะแซ่บๆนำกัน เตาถ่านเนาะ